สวัสดีครับจากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ วันนี้มาเช็ค ช่วงล่างให้ลูกค้านะครับ เพลาสึกประมาณหนึ่งเลยนะ จะเยอะก็ไม่เยอะนะแต่ก็ไม่น้อยเท่าไหร่ ครับ เนี่ยมีเส้นอยู่ มีเส้นอยู่ คือเส้นนี้คือเป็นเนื้อมันนะครับ บูทก็ทะลักละอ๋อบูทหมดเยอะเลยเนี่ย กินยันปาก กินยันปากเลย อันนี้คือข้างซ้ายครับ ลากเอามันหน่อย ใกล้นิดนึง ว้า ต้องระวังกันนิดนะครับ เพื่อนๆมัน อาจจะมีผลกับหลังได้นะ มาดูข้างนี้กัน ดู ดีกว่าหน่อย ครับแต่ก็มีเส้นเหมือนกัน จากหน้าเพลา ก็สึกประมาณนึงเหมือนกันนะนี่ ลูกหมากก็แตกยางนะครับบางลูกก็หลวมแล้วนะ แต่บางลูกยัง แน่นอยู่เลย ขาดยางแต่ยังแน่นนะ ลูกนู้นน่ะหลวมนะครับ ข้างบนยังแน่นอยู่ข้างหลัง ด้านหน้าก็เริ่มหลวมบ้างก็ไม่เยอะนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแตกยาง หมายถึงตัวลูกหมากนะ ล้าวยางอย่างพวกนี้ใช้ได้ แน่นอยู่นะครับแต่ยางขาดแล้วแต่ก็ อย่างน้อยๆก็ได้ก็6 เดือนขึ้นไปครับ3 เดือน6 เดือนได้แน่ ตอนนี้ก็ตีบูทนะครับ เปลี่ยนบูทก่อนเนาะเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวเช็คเสื้อครับ ดูท่า กว่าจะได้ขนาดนี้ก็เป็นปี <laughs> ก็ประมาณนึงครับ แต่ลูกหมากแต่ แกนเพลานี่ น่าจะอยู่ ก้ำกึ่งครับก้ำกึ่งก็คือเปลี่ยนก็ดี ไม่เปลี่ยนก็ยังพอไหว นะครับก้ำกึ่งมาก ครับ โอเค ออกว่า ไปหมดนะ ทะลักหน้าทะลักหลัง อายุการใช้งานครับ เป็นอายุการใช้งานเนาะที่ว่ามันจะทำให้มันเป็น พอสึกแล้วเนี่ยคือเหมือนกับมันช่วงบ่าแหวนมันบาง น็อตตัวนี้ก็ ไม่แน่นนะครับแต่ว่าไม่หลวมนะ ไม่แน่นไม่หลวม นะครับก็คือมันยังรัดหน้าอยู่แต่ว่า มันไม่ได้คลายออกมานะครับขยับนิดนึงแต่ไม่ได้คลาย เนี่ยครับมันพอมันเริ่มขยับของตัวนู้นตัวนี้สึกนะครับมันเหลือเนื้อที่หน่อยนึงมันปิ้นออกปั๊บ มันปิ้นออกปุ๊บมันก็ บี้ ค่อยๆเบียดค่อยๆบี้ ติดอันนี้ด้านในครับติดแหวนอันนี้ด้านนอกครับกินคางเลย นะครับ แต่เช็ค เบื้องต้นก็ดูตุ๊กตาน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาครับ ปัญหาน่าจะน้อยแต่แกนเพลาอ่ะ จะก้ำกึ่งนะครับ ข้างซ้ายก็จะเยอะ ข้างขวาก็จะน้อย นะครับ ตัวเสื้อเป็นรูปไข่นิดนึงนะครับ จะเห็นช่องหน่อยๆติดล่างครับ ประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะ เจียร์แต่งพอใช้ได้อยู่ แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ยังถือว่าโอเค แล้วฝั่งนี้เป็นนะครับมองดูจะเป็นรูปไข่ นิดนึงนะครับแต่ฝั่งนู้นเป็นเหมือนกันแต่เป็นน้อยอะ ฝั่งนี้ก็เจียแต่งนะครับ เขาก็จะมีของช่างจะมีตัวรองนะครับ ลองว่ามันจะเข้าได้ไหมเพราะว่า ทำประจำแล้วมัน เจียบางทีเจีย เยอะไปก็ไม่ดีเจียน้อยไปก็ไม่เข้านะครับก็ต้องมีตัวแต่งตัวรองนะครับ ว่ามันจะเข้าได้ไหมครับ ฝั่งนี้เป็นนิดหน่อยนะครับไม่เยอะ แต่ที่สำคัญคือแกนเพลาสึก ประมาณหนึ่งเดี๋ยวต้อง สอบถาม ทางเจ้าของนะครับว่าจะเปลี่ยนไหมเนาะ บางคันกว่าจะเจียได้นะครับถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนนะกว่าจะเจียกว่าจะใส่เข้าไปได้เพราะถ้าไม่เจีย ไปเจอแกนเพลาที่สมมุติว่าไปเจอแกนเพลาหักเคยเจอครับ ไปเจอแกนเพลาหักแต่เสื้อเป็นตุ๊กตาเป็นรูปไข่เยอะ แล้วลูกค้าจะเปลี่ยนบูทด้วยนะครับ พอเปลี่ยนบูทเสร็จ มันเข้าไม่ได้ก็ต้องมาเจียก็ต้องเอาบูทออกก่อนแล้วก็ไปเจียใหม่ อ๋อแล้วลูกค้าไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อเนาะเพราะว่ามันหลุดโอ้โหเป็นรูปไข่เยอะขนาดนั้นช่างจำได้เจียกันอยู่ชั่วโมง กว่าจะเจียเสร็จเนาะเพราะว่า มันเป็นรูปเวลามันบีบเป็นรูปไข่เนี่ยบางทีบีบถึง3 มิล แล้ว3 มิลเจียตลอดแนวอ่ะ มันก็ใช้เวลาเยอะ3 มิลเกือบ4 มิลอะไรเงี้ยเพราะด้านข้างรูเบลเลอร์เลยพอเจียไปปุ๊บมันก็หลวม ถ้าไม่เจียให้มันด้านล่างมันถึงสเปคขนาดเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่า ใส่บูทเข้าไปแล้วมันบีบพอบีบแล้วไปใส่ตัวแกนกับแกนเพลากลมๆเนี่ย มันไม่เข้า <laughs> มันไม่เข้า นะครับปัญหาก็เกิดเนาะ ก็เลยต้องมีใช้กรรมวิธีนี้นิดนึงนะครับในการแต่งมันหน่อย นะครับถ้ากรณีที่ลูกค้าไม่เปลี่ยนเนาะเราก็ต้องตามใจเนาะเพราะว่าเงินไม่ใช่เงินเราเนาะลูกค้าเป็นคนจ่าย <laughs> ก็ต้องประมาณนี้ครับ ฝาครอบก็ไปแล้ว ฝาครอบไปในที่นี้ก็คือเนี่ยขอบยางมันไม่มีนะครับขอบยางหายหมดแล้ว ขอบยางหายนะนี่ขอบยางนะ ด้านนี้มีขอบยางด้านบนก็ไปแล้วเนี่ย ขอบยางไปหมดแล้ว นะครับ อายุการใช้งานนะครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ แป้นท้ายตูดเพลานะครับ ก็สรุปนะครับก็ลูกค้าให้เปลี่ยนเนาะตัวนี้แป้นเนี่ยครึ่งชั่วโมงนะเพิ่งจะออกมาได้แผ่นเดียว โอ้โห ยังอีกข้างเลย โอ้ถ้าออกมาป่านนี้ยิงเพลาออกแล้วเนี่ย สุดยอดเลยแน่นมากครับตรงนี้ค่อนข้างแน่นถ้าแน่นก็แน่นจริงๆนะครับ แน่นนี่สุดๆ ก็สรุปก็อย่างที่ว่าครับเปลี่ยนแกนเพลาไปด้วยสองข้างนะครับ เพราะว่าเพลาสึก เยอะประมาณนึงนะครับลูกค้าตัดสินใจให้เปลี่ยนเลยนะครับ เพื่ออายุการใช้งานที่ยาวขึ้นเนาะ จริงๆก็ก้ำกึ่งอย่างที่ช่างว่าอาจจะใช้ได้อีกสัก เที่ยวหนึ่งอ่ะ ถ้ามันไม่กัดแกนหมายถึงว่าตัวบูทนะครับถ้าบูทมันไม่หมดเร็วซะก่อนเนาะคือนี้มาบูทหมด ก็ยังใช้อยู่นะ เห็นลูกค้าบอกว่าสีคัสซีมานานแล้วเหมือนกันเนาะ แต่ไม่รู้ว่านานแค่ไหนนะครับยังไม่ได้ ถามขนาดนั้นก็ถือว่าประมาณนึงทีเดียว นะ ก็ต้อง ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนึงประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ตอนนี้ก็พยายามเอาออกแล้วก็ยิงเพลานะครับประกอบเพลาเสร็จก็ใส่ยกขึ้นไปนะครับ ตุ๊กตาก็เจียแต่งทั้งสองข้างนะครับค่อนข้างกลมแล้วนะครับ ก็ต้องให้กลมไม่งั้นมันใส่เพลาใหม่ไม่ได้ นะมันก็จะมีปัญหาฝาครอบก็เสียแล้วทั้งสองข้างนะครับ แหวนก็คงจะต้องใส่ oversize ขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่ง เพื่อไม่ให้มันสีคัสซีแต่ว่ามันถ้าเปลี่ยนแกนเพลาแล้วมันไม่สีหรอก นะแต่ว่าถ้าเราของมันใช้นานแล้วมันก็มีการสึกหรอสึกก่อนไปตามกาลเวลานะครับหลายๆส่วน แล้วก็เสริมมันเอาแหวนเสริมไปนะครับ โอเคก็วันนี้มาอยู่ลำลูกกาครับประมาณคลอง11ได้เนาะ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับมีปัญหาก็โทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ